ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา ความลับของเพื่อน อ่า
ใช่ค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงครับ น้องมิ้น
ค่ะ ก็ก่อนอื่นขอสวัสดีพี่เป้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็สวัสดีแอดเป็ดนะคะ แล้วก็พี่ๆผู้ฟังที่ฟังผ่านช่องก๊อกก๊อกก๊อกนะคะ ทั้งแปดสิบแปดท่านหมายเลขสวยเลย
ครับ อืม
นะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มินได้ยินได้ฟังมาค่ะ เป็นเรื่องของพี่คนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าพี่เบสค่ะ
ครับ
ก็เรื่องของพี่เบสเนี่ยค่ะ มันผ่านมาประมาณเก้าปีแล้วค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลก
อืม ครับ
ที่หอพักแห่งหนึ่งนะคะ ขอไม่เอ่ยชื่อหอพักเพราะว่าหอพักเนี่ยยังเปิดอยู่นะคะ
ได้ครับ
ตัวพี่เบสเนี่ยค่ะ ในตอนนั้นเนี่ย เมื่อเก้าปีที่แล้วเนี่ย เขาก็บอกกับมินว่าเขาก็เป็นวัยรุ่นปกติธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ก็มีกลุ่มเพื่อน ซึ่งตัวพี่เบสเนี่ยเขาอะเป็นคนที่โตกว่าเพื่อน อายุมากกว่าเพื่อน
อืม
เป็นรุ่นพี่ในกลุ่ม เพราะว่าตัวเขาอะเรียนช้ากว่าเพื่อน
ครับ
ก็การเรียนของเขาอะค่ะ เวลาในการเรียนเนี่ย ก็ตารางเรียนส่วนใหญ่เนี่ยจะเรียนในเวลาเช้า ส่วนช่วงบ่ายเนี่ยจะไม่มีเรียน
อืม
ซึ่งพอตารางเรียนมันเป็นแบบนี้ซ้ำๆกันนะคะ พี่เบสเนี่ยกับเพื่อนผู้ชายของเขาอีกสองคนเนี่ยที่สนิทกันเนี่ยก็พอเลิกเรียนตอนเที่ยงตอนบ่ายเนี่ยก็จะกลับไปนอนเล่นกันที่หอค่ะ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ไปนอนหอตัวเองค่ะ แต่ไปนอนหอของเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง
อืมอืม ครับ
ซึ่งเป็นเพื่อนผู้หญิงที่สนิทกันเนี่ยค่ะ ชื่อว่าพี่เอนะคะ ซึ่งเวลาในช่วงบ่ายเนี่ยที่ไม่มีเรียนเนี่ยอ่ะพี่เบเขาก็จะไปแล้ว ไปกับเพื่อนเขาแล้วสองคนก็ไปนอนเล่นกันที่ห้องของพี่เอ ซึ่งทุกครั้งที่ทั้งสามคนไปนอนเนี่ยค่ะ ตัวพี่เอเนี่ยเจ้าของห้องเนี่ยก็เขาก็จะออกไปข้างนอก คือเขาก็ส่วนใหญ่คือเขามีเรียนช่วงบ่าย เขาก็จะออกไปข้างนอกจะไม่ได้อยู่ห้อง ก็จะปล่อยให้ผู้ชายสามคนเนี้ยนอนเล่นในห้องกันไป
ครับ อืม
พี่เบสเนี่ยค่ะ เขาไปนอนที่ห้องเนี้ยบ่อยค่ะ ก็แทบจะทุกวันล่ะค่ะ จนมันมามีอยู่วันหนึ่งค่ะ วันนั้นเนี่ยพอหมดเรียนช่วงเช้าแล้วเนี่ยก็ไปกันค่ะ เที่ยงปุ๊บกินข้าวอะไรเสร็จปุ๊บก็ไปที่ห้องของคุณเอกัน ก่อนที่จะไปถึงห้องอะค่ะ ก็ไปแวะซื้อของกินซื้อขนมต่างๆนานาก่อนที่จะไปที่ห้อง
ครับ
ก็ไปกันแก๊งเดิมค่ะ ผู้ชายสามคน พอซื้อของซื้อขนมซื้ออะไรเสร็จก็ไปที่ห้องของคุณเอเขา คุณเอเขาก็พอเห็นสามคนนี้มาเขาก็ออกจากห้องไป
อืม
ระหว่างนั้นนะคะ คุณเบสกับเพื่อนผู้ชายสามคนเนี่ยเขาก็กินขนมนั่งเล่นพูดคุยกันไป จนผ่านไปไม่นานนะคะ ก็ความเรียนเช้าด้วยอะไรด้วย มันก็เริ่มรู้สึกง่วง
อืม
ก็ต่างคนก็ต่างหามุมตัวเองค่ะ แยกย้ายกันนอน ซึ่งตัวของพี่เบสเนี่ยเขาสนิทกับคุณเอมาก เขาก็เลยแบบขึ้นไปนอนที่เตียงของคุณเอเลย
อา
ซึ่งพี่เบสเนี่ยบอกว่าเขาก็นอนหลับไปเนี่ยแต่จำไม่ได้หรอกว่าหลับไปนานหรือไม่นานไม่แน่ใจว่ามันนานแค่ไหน
ครับ
แต่พี่เบสเขาบอกว่าในวันนั้นเนี่ยเขานอนอยู่ที่ห้องของพี่เอเนี่ยแล้วเขาเริ่มฝันค่ะ
อืม
ในฝันเนี่ยพี่เบสเขาบอกว่าเขาเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
อา
เขาบอกว่าแปลกมากก็คือจำได้ว่าเป็นเด็กผู้ชายแล้วก็จำได้ว่าเด็กคนนี้ไม่ได้แก้ผ้าแต่ว่าจำไม่ได้เลยว่าเขาใส่ชุดอะไร
ครับ อืม
ซึ่งเด็กผู้ชายคนนี้มานั่งอยู่ในห้องที่ตอนนี้พี่เบสกำลังนอนอยู่
อา
เด็กผู้ชายคนนี้ก็มานั่งมานั่งที่ปลายเตียง
ครับ
แล้วก็มองมาที่พี่เบสในฝันนะคะพี่เบสเขาเห็นเด็กคนนี้เขาก็มองกลับไปซึ่งพอมองกลับไปแล้วเนี่ยเด็กคนนี้ก็ลุกขึ้น
อืม
แล้วก็เริ่มวิ่งวิ่งไปมารอบห้องวิ่งแบบวิ่งไม่หยุดวิ่งเหมือนเด็กวิ่งเล่นสนุกสนานแล้วก็หัวเราะแบบ
โอ้ เออ
<laughs> แบบสนุกอยู่คนเดียว
เออ ๆ ๆ
พี่เบสเขาบอกว่าตอนนั้นอ่ะเขารู้ตัวแล้วว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาฝันอยู่นะเนี่ยมันเป็นฝันนะเขาก็เลยพยายามพยายามที่จะบอกให้ตัวเองอะตื่น
อา อืม
พยายามจะทำให้ตัวเองตื่นจนพี่เบสเขาบอกว่าปลุกตัวเองไปปลุกตัวเองมาสรุปแล้วตื่นออกมาจากฝันได้
อืม ครับ
ตื่นแบบไม่สะดุ้งแบบไม่อะไรเลยอยู่ดีๆก็รู้สึกตัวแล้วก็ตื่นขึ้นมาได้เลยซึ่งพอตื่นมาวันนั้นอ่ะพี่เบสเขาก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ใครฟังพอตื่นมาก็พากันแยกย้ายกันกลับบ้านเช้าวันต่อมาก็มาเรียนค่ะตามปกติพี่เบสก็เข้าเรียนตามปกติตารางเรียนวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะก็คือมีเรียนช่วงเช้าช่วงบ่ายว่างเพื่อนผู้ชายสองคนเนี่ยเขาก็ชวนแบบเดิมเลยค่ะ
อืม
ก็ชวนกันว่าเออแบบเอ้ยเดี๋ยวเรียนเสร็จแล้วไปนอนเล่นห้องเอกัน
อา
ตอนนั้นนะคะพี่เบสเขาบอกพินว่าใจเขาเนี่ยก็เริ่มคิดแล้วว่าแบบเอ้ยถ้าไปวันไปนอนวันเนี้ยมันจะฝันแบบที่ฝันเมื่อวานไหม
อืมเออ ๆ
ใจมันก็นึกกลัวแต่แบบอ่ะแต่ก็ตัดสินใจไป
ครับ
ใจก็กลัวด้วยแต่ใจก็อยากรู้ด้วยว่าไปครั้งเนี้ยจะฝันอีกไหม
เออ จะฝันอีกไหม
ใช่ค่ะ
เออ ๆ
หลังจากนั้นนะคะพี่เบสกับเพื่อนทั้งสองคนพอเรียนเสร็จพอถึงเที่ยงกินข้าวอะไรเสร็จก็ไปห้องของคุณเอไปถึงห้องคุณเอก็วันนี้คุณเอยังไม่อยู่ห้องแต่ก็คือเพื่อนกันรู้กันนะคะซ่อนกุญแจไว้ตรงไหนอะไรยังไงต้องเปิดยังไงอะไรแบบไหนรู้กัน
อืม
ก็ไปถึงห้องคุณเอก็ไปเปิดหนังดูก็เอาขนมมานั่งกินกันสามคนก็นอนดูหนังกันเพลินๆจนพี่เบสเนี่ยเขาเคลิ้มหลับค่ะแต่ว่าเพื่อนเขาสองคนน่ะไม่ได้หลับพี่เบสเขาบอกว่าครั้งเนี้ยพอเขาหลับไปสักพักเขาก็เริ่มฝันอีกแล้วค่ะ
ครับ อืม
แล้วฝันเหมือนเดิมเลยคือเจอเด็กผู้ชายคนเนี้ยคนเดิมเลย
คนเดิม เออ
จำได้แต่ว่าเป็นเด็กผู้ชายแต่จำไม่ได้เลยว่าใส่เสื้อผ้าอะไรเหมือนเดิม
ครับ
เด็กผู้ชายคนนี้ค่ะมานั่งจ้องพี่เบสอยู่ในฝัน
อืม
เด็กคนนี้เขาจ้อง จ้องหน้าพี่เบสที่กำลังนอนอยู่บนเตียงเนี่ยแหละค่ะ แล้วเขาก็เอามือเนี่ยมาเกาะเตียงแล้วก็มอง
เออ
มองหน้า พี่เบสเขาก็ตัดสินใจมองหน้ากลับไป พอมองกลับไปค่ะเด็กคนนี้เขาก็ลุกขึ้น แล้วเขาก็วิ่งไปรอบๆห้อง
ครับ
วิ่งเหมือนเล่นสนามเด็กเล่นหัวเราะ <laughs> สนุกคนเดียวไม่ได้มีใครอะไรมาเล่นอะไรด้วยเลย
อือ ๆ ๆ เออ
พี่เบสเขาบอกเขานอนมองมองแล้วเขาก็คิดในใจว่าเมื่อไหร่จะหยุดวิ่ง
อา
พอคิดแล้วค่ะเด็กคนนี้หยุดวิ่งเลย
ครับ
แล้วก็เดินกลับมาเกาะที่ข้างเตียงแบบเดิม
อืม
แต่รอบนี้ค่ะเด็กคนนี้เขาถามพี่เบสค่ะ เขาถามว่า น้า น้ามาหาใครหรอ
เออ
น้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหม
โอ๊ย
คุณเบสพอเขาฟังค่ะเขา เขาก็จะตอบ แต่เขาบอกเขาจะตอบมันเหมือนกับเสียงเขามันไม่ออกจากคอ
อืม
เด็กคนนั้นเขาก็ถามต่อว่า น้า น้ามาหาเอใช่ไหม ซึ่งเอก็คือชื่อของเพื่อนผู้หญิงของเจ้าของห้องนี้ใช่ไหมคะ
อาครับ
แล้วเด็กคนนั้นนะคะเขาก็เอามือชี้ออกไปทางระเบียงห้องเหมือนจะให้คุณเบสมองตามมือเขาไป
อา ๆ
ซึ่งระเบียงของห้องเนี้ยค่ะระเบียงหอเนี้ยมันจะเป็นระเบียงเหมือนตึกเรียนมัธยมค่ะเป็นระเบียงยาวๆ
อืม ครับ
พอคุณเบสเขามองตามมือเด็กไปค่ะ ในฝันตอนนั้นนะคะคุณเบสเขาก็มองไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง นอนขด ตัวงออยู่ที่พื้นระเบียงอยู่ตรงข้างกระถางต้นไม้ตรงระเบียง
อืม
พอตั้งใจมองชัดๆก็เห็นว่าผู้หญิงที่นอนขดคนนั้นน่ะคือเอ
ฮะ
เพื่อนของคุณเบสที่เป็นเจ้าของห้องนี้
เออ
ทีเนี้ยค่ะเด็กคนเนี้ย เขาเหมือนรู้แล้วว่าคุณเบสมองเห็นในสิ่งที่ที่เขาอยากให้เห็น
ครับ
เขาก็พูดกับคุณเบสต่อว่า น้า น้าไปเล่นกับผมไหม
อือฮึ
คุณเบสเขาบอกว่าเขาอะจะตอบว่าไม่ แต่พอเขาจะตอบอะมันตอบไม่ได้คือมันพูดไม่ได้เสียงมันไม่ออกจากคอ
อ๋อ ครับ
แล้วเด็กคนนั้นเขาก็กลับไปวิ่งค่ะวิ่ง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 เล่นรอบห้องแล้วก็เดินกลับมาหาคุณเบสอีก แล้วก็ถามคุณเบสซ้ำอีกว่า น้ามาหาใคร
อืม
น้าไปเล่นกันน้ามาหาใครแต่เสียงมันเริ่มแบบ ดังขึ้นนะคะเขาทำแบบนี้วนอยู่สามรอบแล้วก็เริ่มกลายเป็นเสียงแบบน้ามาหาใครน้ามาหาใคร
อืม อุ๊ย
คุณเบสบอกว่าตอนนั้นเสียงมันก้องเหมือนมัน
เออ
เอ็กโคอยู่ในในหัวเขาอะเขารู้ว่าตัวเองอะกำลังฝัน
อืม
เขาก็เลยพยายามที่จะทำให้ตัวเองตื่นคือคิดย้ำๆในหัวว่าเอ้ย เราต้องตื่นแล้วนะ
เออ
ตื่นแล้วนะตอนนี้ต้องตื่น จนเหมือนมันหลุดตื่นขึ้นมาค่ะ พอลืมตาขึ้นมาก็เจอเพื่อนตัวเองเนี่ยค่ะเพื่อนผู้ชายเนี่ยก็คือเพื่อนคนนี้ชื่อคุณบอล
ครับ
ตื่นมา พี่เบสแกเห็นคุณบอล ซึ่งคุณบอลเนี่ยเขาไม่ได้หลับ
อืม
เขาก็ยังนอนดูหนังอยู่คุณบอลเขาเห็นคุณเบสลืมตาตื่นมาคุณบอลเขาก็ถาม พี่เบสว่า เฮ้ยเบส เมื่อกี้ทำเสียงเด็กทำไมวะละเมอเหรอ
เฮ้ย เออ
กูนั่งฟังมึงพูดอยู่ตั้งนาน
โอ๊ย
ตอนนั้นคุณเบสเขาเขาก็ตกใจเขาก็ถามคุณบอลไปว่า เอ้าแล้วทำไม มึงเห็นกูละเมอแล้วมึงไม่ปลุกกูอ่ะ
เออ
คุณบอลเขาตอบไปว่า ตอนแรกอ่ะ มึงพูดพึมพำอ่ะกูอยากรู้ว่ามึงอ่ะจะพูดอะไร แต่มึงอ่ะทำเสียงเด็ก แบบวิ่งเล่นสนุกสนานเลย กูยังเรียกกูยังเรียกไอ้ต้นดูมึงอยู่เลยเนี่ยว่าแบบว่ามึงฝันเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณเบสเขาก็เลยถามว่า แล้วมึงอ่ะได้ยินกูพูดว่าอะไร
เออ
คุณบอลเขาบอกว่าไอ้ประโยคตอนแรกๆอ่ะจำไม่ได้มันมันเบามันค่อย แต่ว่าก่อนที่มึงจะตื่นเนี่ย กูได้ยินมึงพูดว่า น้ามาหาใครน้ามาเล่นกันไหมน้ามาหาใคร
อืม ครับ
แต่ว่า พูดซ้ำๆวนๆเป็นเสียงเด็ก
อืม
คุณเบสพอเขาได้ฟังอะค่ะเขาบอกตอนนั้นอะเขาเขาคิดแล้วว่าอันเนี้ย มันน่าจะไม่ปกติ
ครับ
เขาบอกว่าสามประโยคเนี้ยถ้าในฝันเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเขาพูดแต่มันคือเด็กเด็กผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นคนพูดกับเขา
อืม
ซึ่งตัวคุณเบสในฝันนะเขาไม่ได้พูดอะไรเลย คุณเบสตอนนั้นเขาก็เก็บเรื่องนี้เอาไว้ค่ะแล้วก็ เขาไม่ได้ตัดสินใจที่จะเล่าให้คุณบอลหรือคุณต้นฟังเขาตัดสินใจว่าเขาอะอยากจะถามคุณเอเพื่อนเขาเจ้าของห้องเนี่ยมากกว่าว่าห้องเนี้ยมันมีอะไรหรือเปล่า
อืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นนะคะตัวของ พี่เบสเนี่ยเขาคิดว่า เพื่อนเขาอาจจะเลี้ยงกุมาร
อืม
เขาเขาคิดไปในแนวนั้นว่าเอออาจจะเลี้ยงกุมารหรือแบบอะไรหรือ
เออ
ไว้หรือเปล่า
ครับ
จะมีวันหนึ่งประจวบเหมาะค่ะเป็นวันที่ ทั้งสองคนเนี่ยมีเรียนช่วงเช้าเหมือนกันแล้วก็ว่างช่วงบ่ายเหมือนกันวันนั้นคุณเอเขาก็เลยไม่ได้ออกจากห้อง ก็ประจวบเหมาะเลยคุณเบสเขาเจอกับคุณเอเขาก็เลยตัดสินใจถามคุณเอ ก็ถามไปว่าเฮ้ยแบบคืออ้อมๆไปก่อนว่า
เออ
เฮ้ยเอแบบ ตั้งแต่แกอยู่ห้องเนี้ยมาแบบ แกเคยฝันหรือว่า เห็นเด็กผู้ชายอะไรในห้องที่แกอยู่บ้างปะวะแบบเคยเคยฝันอะไรอย่างนี้บ้างไหม
อืม
คุณเอเขาก็แบบ ตอนแรกเขาดูเหมือนแบบพี่เบสบอกเขาดูอึกอัก อืม แล้วเขาก็ถามเขาก็ถามทำไมหรอแบบเบสฝันหรอ พี่เบสเขาก็เลยตัดสินใจพูดว่า เออฝันฝันเห็นเด็กผู้ชายว่ะฝันสองครั้งเลยที่มานอนเนี่ย
อา
แต่ก็ยังไม่ลงรายละเอียด ตัวของคุณเอเขาก็พูดกลับมาหาพี่เบสว่าอ๋อแบบ แกฝันเห็นเด็กผู้ชายเหรอ คุณเบสเขาก็เลยตอบว่าใช่ แต่เด็กผู้ชายเขาแบบอืมในฝันเขาให้เขาให้ฉันเห็นแกด้วยว่ะ แบบเห็นแกไปนอนขดตัวอยู่ตรงระเบียงอะไรแบบเนี้ยคือมันก็ค่อนข้างน่ากลัวนะเว้ยแต่แบบไม่รู้คืออะไรได้เลี้ยงกุมงกุมารปะวะ
อืม เออ
แต่กลายเป็นว่า คุณเอเขาก็เลยพูดขึ้นมาให้คุณเบสฟังว่า ถ้าเขาเล่าอันเนี้ย ขอไปเล่ากันสองคนได้ไหม
โอ้ย <chuckles> เออ
ไม่ต้องให้คุณบอลกับคุณต้นรู้ได้ไหม
อา
เพราะเขารู้สึกว่า พี่เบสเนี่ยคืออายุอายุเยอะสุดมันเป็นเหมือนรุ่นพี่ในกลุ่ม ถ้างั้นเขาเขาบอกก็ได้แต่แต่เขายังไม่อยากบอกเพื่อนคนนั้นอีกสองคน
ครับ
อ่ะ พี่เบสเขาบอกได้ คุณเอเขาก็เลย พา พี่เบสเดินออกไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่า เด็กผู้ชายคนนั้นนะคะ
อืม
เป็นลูกของคุณเอเอง
อืม
คือณตอนนั้นที่เขาเรียนหนังสือกันเนี่ยเขาอายุเกือบเกือบจะยี่สิบแล้วแต่ว่าตอนที่ย้อนกลับไปเนี่ยตอนช่วงประมาณอายุประมาณสิบสี่สิบห้า คุณเอเองอะค่ะช่วง ช่วงนั้นเนี่ยเขาเคยมีแฟนที่อยู่ต่างโรงเรียนกัน
อืม
แล้วเคยพลาดเผลอตั้งท้องครั้งหนึ่ง
ครับ
และทีเนี้ยในตอนนั้นนะคะผู้ชายก็ไม่พร้อมคุณเอเองก็ไม่พร้อม
อืม
ผู้ชายเนี่ยเขาก็เลยให้คุณเอเนี่ยไปทำแท้ง
อื้อฮือ
แต่ในการทำแท้งในตอนนั้นนะคะ คือไม่ได้ไปทำเถื่อนอะไรนะคะแต่เออมันก็เถื่อนแหละแต่ไปทำที่คลินิก
อา
แต่การทำในครั้งนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ให้นอนค้างที่คลินิก
ครับ
เขา มียามีนู่นมีนี่ให้แล้วก็ให้กลับมาที่บ้าน
อืม
เด็กเนี่ย ไม่ได้ออกไปเลยตอนที่ไปทำแท้งที่สถานที่ทำแท้งค่ะ
อ้าว
แต่เด็กอ่ะมาหลุด มาหลุดออกเนี่ยตอนที่กลับมาที่หอพักเนี้ยแล้ว
โอ๊ย
ซึ่งมาหลุดที่ห้องห้องน้ำในห้องที่คุณเบสกับเพื่อนผู้ชายสามคนเนี่ยค่ะมานอน
ครับ
คุณเบสอะค่ะเขาก็เลยถามคุณเอว่าอ้าวแล้ว เด็กมาหลุดในชักโครกอย่างเงี้ย แล้วเออะเอาศพเด็กอะไปไว้ที่ไหน
เออ
คุณเอเขาก็ตอบคุณเบสมาว่าแบบ พี่แบบถ้าหนูพูดแล้วแบบ พี่ใหญ่นี่หนูนะ
อืม
พี่เบสก็ถามเอาไปไหนอะยัง
เออ
หมายถึงอะไรเอาไปฝังเหรออะไรเงี้ยเขาก็ถาม
เออ ๆ ๆ
เขาก็เลยบอกว่า เขาอะเอาศพ เด็กที่เป็นลูกเขาเนี่ยค่ะพี่เป้
ครับ ๆ
ฝังไว้ในกระถางต้นไม้ที่มันอยู่หลังห้องอะค่ะ
โอ๊ย เฮ้ย
คือเขาบอกใครไม่ได้แบบ จะเอาไปวัดก็ไม่ได้กลัวคนเขารู้ว่าทำแบบนี้ผิดกฎหมายกลัวเขาแจ้งตำรวจจับ จะบอกที่บ้านก็ไม่ได้ ถ้าจะเอาไปเผาที่วัดเขาก็ต้องถามว่าศพเด็กมาจากไหนมันต้องมีใบถ้าเป็นหลุดจากโรงพยาบาลหรืออะไรมันก็ต้องมีใบมีเอกสารให้ทางวัดด้วย
โอ้ย ครับ
เขาก็เลยไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงด้วยความด้วยความเด็ก
อืม
ก็เลยเอาศพ เด็กเนี่ย ไว้ใน
กระถางต้นไม้
กระถางต้นไม้หลังห้องไอ้ตรงจุดที่พี่เบสเขาฝันแล้วบอกว่าเขาไปนอนขดตัวอยู่ข้างกระถางต้นไม้
โอ้ อื ม ครับ
ตอนนั้นคุณเบสเขาบอกว่าใจเขาอะ ใจเขามันฮะมากแบบคือเขาเขาช็อกมากเขารับไม่ได้แต่ก็ไม่อยาก แสดงอาการออกไปให้รุ่นน้องรู้สึกแบบนั้น
เออ ครับ
คุณเบสเขาก็เลยบอกคุณเอไปว่าแบบพยายามพูดแบบนิ่งๆว่าเออเฮ้ยเอแบบมันทำอย่างนั้นไม่ได้นะ
อืม
พี่ว่าอย่างนี้ไหมแบบ ไปเอาพระมาไหมแบบคือคุณเบสเขาก็เลยบอกว่าเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกแต่เขาคิดเองในหัวตอนนั้นว่าเอาพระมาไหมแล้วก็แบบเอ้ยเอาเอาร่างเขาไปไปทำพิธีหรืออะไรที่มัน
ใช่ อ๋อ
ที่มันถูกต้องอ่ะไม่ใช่มาฝังเป็น
ใช่ ไปนิมนต์พระมา
ปุ๋ยให้ต้นไม้แบบนี้ใช่ค่ะ
เออ ๆ ๆ
คุณเบสบอกว่าตัวเขาเองอะค่ะ พอพูดไปตอนนั้นแล้วอะตอนนั้นเหมือนกับคุณเอเขาไม่ได้ตอบรับว่าเขาจะทำหรือไม่ทำ แต่ตัวพี่เบสอะลึกๆแกรับไม่ได้ด้วย
ครับ
หลังจากนั้นมาแกก็พยายามห่างจากคุณเอก็คือไม่ไปนอนที่หอแล้ว
อืม
ก็ค่อยๆห่างห่างกันมาเรื่อยๆจากเคยสนิทกันมากก็เริ่มไม่ค่อยสนิท จน เขาบอกว่าจนตอนนั้นอะก็เลยแบบ อ่ะเหมือนแบบ ห่างกันไปจนมาเรียนจบ
อืม ครับ
ค่ะ เขาก็บอกว่าตอนนั้นนะเขาไม่รู้เลยเขาไม่รู้ว่าหลังจากแบบ หลังจากเขาแนะนำไปแล้วเนี่ยคุณเอได้ทำตามที่เขาบอกไหมหรือไม่ทำหรืออะไร
อืม
แต่พอมาเมื่อสองสามปีก่อนนะคะ ก็คือพี่เบสแกเล่น เฟซบุ๊ก แล้ว แกไปเห็นไอ้ตรงที่มันขึ้นว่าเพื่อนเพื่อนที่แนะนำและจำรูปได้ว่าเนี้ยคือรูปของคุณเอ
อา ครับ
ก็เลยลองทักไปหาดูก็เลยทักไปถามถามสารทุกข์สุขดิบอะไรเงี้ยเออเป็นยังไงมั่งไปอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
จนคุณเอเขาก็บอกว่า เออเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่หอนั่นแล้วนะเขามาทำงานนู่นนี่นั่นย้ายไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้แล้ว พี่เบสแกก็เลยชักเข้าเรื่องไปหน่อยว่า เออย้อนกลับไปหน่อยว่าตอนนั้นที่พี่บอกให้แกไปทำแกได้ไปทำไหม
เออ
เออแบบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยย้อนไป คุณเอเขาก็เลยบอกว่า เขาอะ ไม่ได้ไปทำตามที่พี่เบสบอกนะ
อืม
แต่ว่าตอนเนี้ยไม่ต้องเป็นห่วงนะเด็กคนนั้นอะได้รับบุญได้รับกุศลแบบดีเลย
เออ
พี่เบสเขาก็เลยถามว่าทำไมถึงได้รับดีอะเพราะอะไรหรอ คุณเอเขาเลยบอกว่า เขาน่ะเอาลูกเขาไปทำกุมารค่ะ
อื้อฮือ
แล้วก็เอามาเลี้ยงเลย
เออ
เอามาพกติดตัวเอาไปไหนมาไหนด้วยเลย
โอ้โฮ
แต่คุณเออะค่ะเขาก็บอกกับคุณเบสว่าแบบ แต่เขาก็เอาพระเนี่ยมาทำพิธีถูกต้องแล้วนะก่อนที่จะเอามาทำเป็นกุมาร
ครับ ๆ
คุณเบสเขาบอกว่าแต่แบบ เอามาเขามาเป็นวิญญาณนี้มาเป็นวิญญาณเด็กเนี่ยมันจะดีเหรอ
อืม ครับ
แต่คุณเอเขาบอกว่าเขาปฏิญาณไว้แล้วว่าเขาอ่ะจะไม่มีลูก
อืม
คือเขาจะเลี้ยงแล้วก็ดูแลคนเด็กคนเนี้ยในรูปแบบของกุมารเนี่ย
ครับ
ให้เป็นลูกเนี่ยให้มาอยู่ตรงเนี้ยไม่ต้องไปไหนอะไรแบบเนี้ยแล้วก็
เออ
ให้บุญให้กุศลอะไรแบบเนี้ยคุณเบสเขาก็สอบถามคุณเอค่ะเขาก็เลยรู้แบบรู้ว่าหลังจากที่ตัวเขาอะไม่ไปนอนที่หอนั้นอะได้สักระยะหนึ่งไม่ถึงไม่ถึงเดือนคุณต้นกับคุณบอลก็ไม่ไปเหมือนกัน
อืม อ้าว เออ จะถามอยู่
<laughs> แต่แต่คุณเออะเขาเข้าใจเขานึกว่าพี่เบสอะไปบอกเพื่อนแต่พี่เบสเขาบอกว่าเขาเขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้พูดอะไรเรื่องนี้เลยแต่ว่าเขาเขาเดาเองว่าคุณต้นกับคุณบอลอาจจะหลังจากไม่มีพี่เบสแล้วอาจจะเป็นสองคนเนี้ยอาจจะฝัน้หรืออาจจะเจอ
<chuckles> โอ ฮ ช ใช่
แล้วก็ไม่ไปนอน
ครับ
อืมแล้วก็หลังจากที่ใกล้ก่อนใกล้จะเรียนจบเนี่ยหลังจากที่เริ่มมีคนฝันเริ่มมีอะไรก็ตามแต่ตัวคุณเอเนี่ยเขาก็ย้ายออกจากตรงนั้นเนี่ยก่อนที่จะเรียนจบด้วยซ้ำค่ะย้ายออกจากหอพักนั้นคุณเบสเขาก็เลยคิดว่าแบบเออแบบก็ที่เขาจำว่าเด็กใส่เสื้อผ้าอะไรไม่ได้มันมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรแต่แต่ที่แน่ๆก็คือเขาก็ไม่คิดว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยมันจะเป็นจะเป็นลูกของเพื่อนไม่คิดว่าเพื่อนจะกล้าเอาศพเด็กพูดง่ายๆไปฝังไว้ใน
อืม อืมๆ เออ ๆ ๆ กระถางต้นไม้
กระถางต้นไม้ที่อยู่ในห้องพัก
ครับ
ใช่ค่ะเรื่องทั้งหมดก็มีประมาณนี้ค่ะพี่เป้
โอ้โฮเดี๋ยวก่อนนะ เรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่า เป็นเรื่องที่ หนึ่ง เลย อาจจะเป็นด้วยวัยรุ่น อาจจะ
อืม
ความคิดอาจจะยังไม่เป็นผู้ใหญ่พอ สอง ก็คือความกลัวต่าง
อืม
ๆ นานาที่มัน หนึ่ง อะ อะ ยังเรียนไม่จบเว้ย พ่อแม่จะทำยังไงวะ
อืม
ถ้ารู้แล้วทำยังไงคือหาทางออกกันไม่ได้ทั้งครู่
อืม
ทั้งคู่ถูกต้องไหม เออผู้ชายก็ยังเรียนอยู่
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงก็ยังเรียนอยู่ สุดท้ายเลยหาทางออกโดยการที่ไปทำ
ใช่
ไปทำอะไรแบบนี้ แต่
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่มันตามกลับมา หนึ่ง เลย เฮ้ย เรื่องนี้ต้องบอกว่า มันจะถูกหรือไม่ถูกต้องให้เพื่อน ๆ ตัดสินเอาเองนะ เพราะ เพราะหนึ่ง
อืม
เลย เราไม่รู้ อา โอเค การทำแท้งแบบเนี้ยมัน มัน มันไม่ถูกอยู่แล้ว แต่ถ้ามันจำเป็นหรืออะไรก็
อืม
อันนั้นก็ว่ากันไป แต่ถ้ามาพูดถึงเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับ
ค่ะ
เกี่ยวกับเอาศพเด็กไปทำเป็นกุมารเนี่ย
อืม
เฮ้ย อันเนี้ยคือมัน มันต้องไปหาหมอผีนึกออกเปล่า? เฮ้ย เอาจริงๆเออใช่
มันมันต้องเป็นมันต้องเป็นงานใหญ่ระดับหนึ่งอยู่เหมือนกัน
กำลังคิดว่าเขาต้อง
ค่ะ
เขาต้องไปศึกษาก่อนหรือเปล่า หรือต้อง ต้องไปถามใครก่อนหรือเปล่า เพราะอะไรถึงอยากได้เด็กคนนี้
อืม
ได้ลูกคนเนี้ยมาเป็นกุมาร แล้วมันต้อง มันมัน
อืม
มันต้อง มันต้อง โอ้โฮ มันต้อง มันต้องรู้ไงว่าต้องทำยังไง มันไม่ใช่สายขาวนะ
อืมใช่
มันเป็นออกสายดำใช่ไหมมิ้น
ใช่ใช่พี่เป้ใช่ค่ะ
โอ้โอ้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ มันก็มีมันก็มันจะมันก็จะมีสองมุมให้เราคิดกันหนึ่งเลยไอ้คนที่เขาไม่เห็นด้วยเขาจะคิดว่าเฮ้ยมันจะถูกหรือเปล่าทำไมไม่เอ่อนิมนต์พระมาทำให้มันถูกต้องตามพิธีตามศาสนาหรือว่ากันไป
อืม
เขาจะได้มามายึดติดกับเราหรือมาอยู่กับเราแบบแบบนี้
ค่ะ อืม
สองอีกคนนึง ที่เห็นด้วย เออ
อืม
ลูกเราอะเราอยากให้อยู่เขาอยู่กับเราอะ เรารู้สึกว่าเราผิดไป
อืม
แล้วมันไม่สามารถที่จะแก้กลับไปแก้ไขได้แล้วอยากให้เขาอยู่กับเราเลยโดยการทำทำแบบนี้
อืม
เป็นกุมารแล้วก็มาอยู่กับเราตลอดไปเลย
อืม อืมใช่ค่ะเขาอาจจะคิดในมุมแบบที่พี่เป้พูดแบบเนี้ยเขาถึงทำแบบนั้น
มันมีคำถามต่อไปอีกเยอะแยะมากมายมิ้นหนึ่ง
ค่ะ
แล้วถ้าคุณ ขอโทษนะถ้าคุณ เสียไปล่ะอนาคตเฒ่าแก่เฒ่าไปล่ะ
อืม อ่าใช่แล้วถ้าเขายังไม่ไปล่ะ
<laughs>
อ๋ออันนี้จริงอันนี้ก็ถูกค่ะอืม
เออไม่รู้เขา เขาจะเขาจะตามใครเขาจะอยู่ยังไง เราไม่รู้นะเพราะว่าหนึ่งหนึ่งเลยบางคนทำนะที่ที่ถามแบบนี้คือว่าบางคนทำอ่ะแค่อยากได้
อืม
ให้เขามาอยู่กับเราแค่อยากได้ให้ รู้แค่ว่าเออมาอยู่กับเรานะเราขอเลี้ยงดูเขาแต่ไม่รู้วิธีที่จะเอาเขาอะ ออกไปก็มี
อืม
เออบางทีต้องรู้ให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 ้แจ้งนะเออนะครับ
อืมใช่อันนี้ก็ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งนะครับเรามาพูดถึงในเรื่องนี้ก่อนสักนิดหนึ่ง เออกำลังจะถามอยู่เหมือนกันว่าสองคนเพื่อนที่ชื่อบอลกับอีกคนหนึ่งอ่ะ น่าจะเจอเหมือนกันเพราะ
ค่ะพี่เบสคิดว่าอย่างนั้น
เออเพราะว่าเขาไม่มาเลยไงแต่อันดับแรก คนที่ ที่เห็นคนแรกที่ฝันคนแรกเนี่ยน่าจะมี เขาเรียกว่า อ่ามี มีจิตสัมผัสหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่ามิ้นเขาถึงไปถึงปุ๊บแล้วเขาเจออยู่ในความฝันเลยอ่ะ
อืม หนูว่าก็น่าน่าจะเป็นได้นะเพราะว่า หรือว่าเอ่ออันนี้มิ้นท์น่ะรู้มาจากพี่ๆที่เขาเป็นแบบ
เออเออ
ซินแสหรือเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าดวงดวงวิญญาณเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำบุญให้เขาเนี่ยพอสมควรเนี่ยที่บอกว่าเฮ้ยทำไมอยู่ตรงเนี้ยตอนแรกๆไม่เห็นเจอเลยทำไมปาพักหลังทำไมมีเขาบอกว่าบางทีพอทำบุญไปให้แล้วหรืออะไรเงี้ยเขามีกำลังมากขึ้นเขาก็เขาก็สื่อสารได้
อ๋อ ครับ อืม เหมือนมีอิทธิฤทธิ์มากขึ้นประมาณนั้น
อืม ใช่ค่ะเพราะอย่างตัวคุณเอเนี่ยเขาคงรู้อยู่เต็มใจอยู่แล้วว่าเขาทำอะไรลงไป
เออเออ ครับ
อืม
เฮ้ยเอานะฮะเรื่องนี้ก็ หลายมุมมองนะครับใครที
อื่ม
คิดว่าถูกหรือไม่ถูกก็ตัดสินเอาเองนะฮะ นะครับอ่าแต่ที่สำคัญเลยก่อนที่เราจะ มีอะไรแบบนี้แล้วก็ เฮ้ย มันยังไม่พร้อมนะครับ ศึกษาก่อน
อืม
เอ่อ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ป้องกันเอาไว้
ใช่
เออ ดีกว่า
ดีกว่า
ดีกว่า ดีกว่านะครับ เอาละครับ มิ้นเชื่อเปล่า พี่เคยถาม อ่า พี่คนหนึ่งนะ เขาบอกว่าเขามีลูกสาวคนหนึ่ง
ค่ะ
เขา เขาเล่าให้ฟังว่าลูกสาวเขาอยู่มสาม
อืม
เขา
อืม
ผมก็ถาม เอ่อ พี่ก็ถามว่า เอ่อ ดูแลลูกสาวยังไงเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นวัยรุ่นแบบนี้ เขาบอกเขา เขาพาลูกไปโรงพยาบาลเลย
อืม
แล้วก็ฉีดยาคุมเลย บอกเฮ้ย ทำไมอ่ะ
อ๋อหนูว่าหนูว่าแต่ว่าหนูว่าพ่อแบบเนี้ยถูกนะ
เออ คือ คือตอนนั้นเราเรา
อืม
พี่ยังไม่เข้าใจถึง ถึง ถึงเรื่องยาคุมเรื่องผู้หญิงอะไรแบบนี้ทำไม
อืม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 
เออทำไมทำไม ทำไมต้องทำแบบนี้อ่ะ บอกเฮ้ย
ค่ะ
เลี้ยงลูกอ่ะ บางทีมันอยู่กับเรามันก็ดี แต่มันออกไปอ่ะเราไม่รู้
อ่า
เราควบคุมมันยาก ป้องกันมาเลย ป้องป้องกันปลายเหตุมาเลย
ถูก
ฉีดยาคุมมาเลย
อืม
เออ จบ
อืม
เออว่ะ เขาก็
อันนี้จริง
<chuckles> อันนี้ก็เป็นความคิดของเขาอะนะ นะครับ
อืม
อ่า มิ้น ขอบคุณมาก แล้วก็ก่อนจะวางสายเห็นว่าช่วงนี้
ค่ะ
อ๋อ มีการไลฟ์สดกับครูตี ใช่ไหม เป็นไงบ้าง
<laughs>
นิดนึง นิดนึง ครูตี เขามีคาเฟ่ใช่ไหม
ช่วงนี้วุ่นวายการละครใช่ค่ะวันนี้ครูตีมีคาเฟ่ค่ะ
รอ นิดนึงนิดนึง โปรโมทสักนิดนึง
ค่ะก็ขอฝากฝากแทนครูตีหน่อยละกันนะคะแต่ครูตีอ่ะเดี๋ยวกำลังรอมาก๊อกก๊อกก๊อกอยู่แล้วนะคะ
อืมครับ อ๋อครับ
ก็ครูตีปกติครูตรีมีเรื่องเล่าค่ะตอนนี้เป็นครูตรีมีคาเฟ่นะคะ <laughs> ก็
อ๋อเออ <chuckles> เออ
วันพรุ่งนี้แหมพอดีเลยประจวบเหมาะเลยพรุ่งนี้ค่ะเปิดวันแรก
ที่
นะคะพรุ่งนี้เปิดวันแรกเลยค่ะแล้วก็จะบอกว่าถ้าใครอยากมาเจอมิ้น
อืม
มาเจอครูตรีนะคะ
อืม
มาได้ที่คาเฟ่ครูตรีเลยค่ะอยู่ชื่อคาเฟ่คาเฟ่ผีติดวัด
อ๋อ
นะคะอยู่ที่จรัญสนิทวงศ์ซอยสี่ค่ะติดกับวัดท่าพระเลยค่ะพรุ่งนี้เปิดวันแรกซึ่งโอ้มีนักเล่ามาหลายท่านเลยค่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อเออ
พรุ่งนี้นะใครใครอยากไปนะผู้จัดมาหลายคนเลยพรุ่งนี้นะคะ
โอ้ ครับเออๆ
อืม
นะฮะ โอ้ ยินดีด้วย ยินดีด้วย แล้วก็
เรียนเชิญพี่เป้นะคะถ้าพี่เป้ว่าง
ครับ เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวต้องแวะไป ไป ไปสักนิดหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
เออ นะครับ แล้วก็น้องมิ้นมีอะไรฝากเกี่ยวกับตัวน้องมิ้นบ้าง
ค่ะก็ตอนนี้ก็มีค่าหลักๆเลยก็จะเป็นเพจของมิ้นค่ะเพจ เรซูเม่ by มิ้นค่ะก็ยังรับทำเรซูเม่อยู่ค่ะแล้วก็ตอนนี้จะมีน้องสาวค่ะในส่วนของน้องสาวหนูก็เอ่อไม่อยากดันเลยอะคนว่าสวยกว่าก็เลยไม่ค่อยอยากดันเท่าไหร่
อืม ครับ <chuckles>
<laughs> ตอนนี้น้องสาวขายขนมค่ะน้องขายบราวนี่กับคอนเฟลกอยู่ค่ะก็
อ๋อ
ใช
ของที่พี่เอามาให้
่ค่ะ
มาให้พี่ชิมใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะห้ามพูดว่าน้องสาวหนูสวยกว่านะคะหนูโกรธค่ะ
อ๋อ โอเค อ๋อ เออ แล้วน้อง น้อง น้อง น้องสาวของเราเป็นน้องแท้ๆเลยใช่ไหม
เป็นลูกพี่ลูกน้องค่ะ
ลูกพี่ลูกน้องนะอ้าว
อ่าแต่เวลาเอาไปออกงานคนบอกหน้าเหมือนลูกมากกว่าคือหน้ามันคล้าย
ๆเออสวยคนละแบบ สวยคนละแบบมิ้นสวยคนละแบบ
โอ้ โหยังดีเนี่ยพี่เป้เขายังหัวไว
เออสวยคนละแบบสวยคนละแบบเออนะสวยคนละแบบจริงๆนะครับคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะ เออนะครับได้ครับน้องมิ้นนะแล้วก็ก่อนที่จะวางสายนะครับน้องมิ้นดูแลรักษาสุขภาพด้วยช่วงนี้อากาศร้อนมาก
ค่ะพี่เป้ เช่นกันค่ะพี่เป้เช่นกันนะคะ
นะ เห็นใส่ชุดธงชุดไทยนี่แบบอื้อฮือน่าจะร้อนน่าดู
ค่ะ
<chuckles> ครับครับขอบคุณมากครับน้องมิ้น
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ